อันมีเกียรตินี้ กับผม
วิทยาเขตสงขลา งานจะมีไปตั้งแต่วันของการรับสมัครงานครับ ในรายละเอียดของการรับสมัครงานนั้นถึง สี่สิบหก บริษัทครับ และก็มีตำแหน่งงานนะครับทั้งด้วยระบบ ไอ ที นะครับ ยุคนี้สมัยนี้เรียก
แห่งครอบครัว รวมทั้งสิ้น สิบห้ากลุ่ม ทั้งนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา และมีการอบรมการเตรียมความพร้อมในการสมัคร เปิดโอกาสให้กับ นายจ้างคัดเลือก ผู้สมัครงานอย่างมีคุณภาพ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน นอกจากนี้ทดสอบความพร้อมทางอาชีพ ทดสอบภาษาอังกฤษ
เพื่อให้นายจ้าง และคนหางานได้พบกัน ในการพัฒนา กำลังพลของประเทศต่อไป ก็จะ
สอง หนึ่ง และนี่คือวันนัดพบตลาดแรงงานจังหวัดสงขลา วัน
แล้วก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ที่ประชาสัมพันธ์นะคะ พลาดเพราะฉะนั้นขอเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วไปหานายจ้าง
อันนี้อะไรอันนี้ทดสอบก่อน ไม่ได้ลอง
เป็นตำแหน่งไหนครับที่สนใจไว้ ถ้าเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกครับ จะรับเป็นของดีไซน์โดยตรง ยังไม่มีใช่ไหมจบปตรีจากม.